สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ พามาใส่เบ็ดเนาะ อยู่นำห้วยครับ ห้วยสายนี้ไหลลงไปแม่น้ำสงครามเนาะ เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ก็จะเป็นนี่เนาะครับ แมงกะซอน เมื่อคืนนั้นผมได้มา 100 กว่าโตนี่แหละครับ เต็มเหนี่ยวเลย มื้อนี้เอาเบ็ดมา 30 หลังเนาะครับ ใส่เบ็ด 30 หลัง คราวที่แล้วผมพาพี่พาน้องไปใส่แถวบ้านเนาะ แถวนาครับ อยู่ใกล้ๆ นา อันนี้คนละสายเนาะครับ คนละสายกับห้วยเส้นนั้นเนาะ ไหลลงไปแม่น้ำสงคราม ลองเบิ่งครับ ใส่ยามมื้อเว็นนี่แหละ มันเที่ยหมาน วิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับ ผมจะเสียบช่วงระหว่างขาเนาะ นี่ครับ ช่วงขาเลยแหละครับพี่น้อง นี่เนาะ ผมจะเสียบให้เบิ่งเนาะ เขาจะมีเนื้ออ่อนอยู่ช่วงนี้เนาะครับ เฮาบ่ต้องเสียบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจีซอนจะตาย ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ปลาขาวน้อยขึ้นครับ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ้นนะ โอ้ เอาแหถี่ๆ เมื่อวานนี่เต็มแหเด้นี่ <laughs> เอาผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าจะบ่เข้าบ้านเนาะครับพี่น้อง จะได้วนไปวนมาเสียเวลาเสียน้ำมันถิ่ม ผมจะแขวนเปลนอนเล่นอยู่นี่เนาะ จักชั่วโมงเฮาจั่งไปยามนำกันครับ จั่งไปลุ้นนำกัน ว่าจะหมานบ่หมาน นอนถ่าเบ็ดครับ สักชั่วโมงเนาะพี่น้อง ตื่นแล้วเนาะครับ ลมเย็นหลาย ลมเย็นวือๆ เลย ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบบ่าย 3 แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเว้าอันหนึ่งให้ฟังเนาะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บเปลก่อนครับ ไปเก็บเปลแล้วไปยามเบ็ดเนาะ เดี๋ยวผมจะเว้าให้ฟังครับ นอนหลับไปพักหนึ่ง ฝันเลยครับพี่น้อง เก็บเปลก่อนครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันก็เป็นแค่เพียงความฝันเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ลมเย็นดีเนาะครับ ช่วงนอนอยู่เนาะ ผมก็เผลอหลับไปพักหนึ่งครับ โดนเติบเลยแหละ จนแดดไล่ก็เลยหูเมียเนาะ ฝันครับพี่น้อง ฝันว่าผู้ชายเนาะ ผู้ชายกลางคนนี่แหละครับ เอาปลาตัวใหญ่มาให้ผมเลย ย่างมาเอาปลามาให้ผม บัดทีนี้ตัวใหญ่หลาย ผมจับเบิ่ง ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ ผมอุ้มบ่ไหวครับ ผมก็เลยว่า โอ้ย บ่ได้เอาดอก เอาไปบ่ไหว ผมว่าจั่งซี้เนาะ ส่ำนั่นแหละครับ พอดีแดดไล่บัดนี้ ผมก็เลยตื่นซ้ำ ก็เลยบ่ได้เอาปลาใหญ่นำเพิ่นซ้ำเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าเพิ่นก็มาดีแล้วครับ เอาปลามาให้เนาะ เอาปลาตัวใหญ่มาให้ ไป ลุ้นเบ็ดนำกันครับ ผู้ใดเคยฝันในลักษณะนี้แล้วมันจะเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้อง หลังแรกของเฮาครับ อยู่ข้างล่างนี่เนาะ โอ้ย แมงกะซอนยืนอยู่เทิงใบไม้พุ้นครับ เดี๋ยวผมจะกู้ไปเลยเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ยามรอบเดียวเลย ที่แรกว่าจะยามชั่วโมงหนึ่ง ยามว่าซั่น เผลอหลับครับ รอไป 2 ชั่วโมงเลย <laughs> บ่รู้ว่าเบ็ดเฮาจะเป็นจั่งใด แต่ที่แน่ๆ คันเขาขึ้นใบไม้จั่งซี้บ่หล่อนดอกครับ หลังนี้ก็บ่หล่อนครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเหยื่อจะตายครับพี่น้อง เหยื่อบ่ดิ้นเนาะ ไปต่อครับ ลุ้นนำกันยาวๆ ไปเลย อันนี้เหยื่อยังลอยอยู่ครับ <laughs> แนว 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 หลังนี้เหยื่อน่าจะตายครับ จมน้ำ เฮ้ย เฮ้ย อู้ พี่น้อง เอาแล้วครับ อุ่น คันติงดึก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  นั่นครับ คันที่สองต่อจากนี้ไปเนาะ อันนั้นน่าจะหล่อนครับ นะ คันนั้นเนาะ อยู่พุ่มไม้นั่นครับ เอา ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นปลาอิหยังครับ จั่งไปเบิ่งนำกัน ไปคันโยบๆ อยู่ครับ อู้ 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 พี่น้องเห็นปะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว กู้หลังนี้ก่อน หลังนี้หล่อนเนาะครับ ผมลงทางนั้นบ่ได้เนาะ ตะฝั่งสั้นหลาย ต้องไปไล่นี่ครับ อู้ อู้ พี่น้อง เดี๋ยว นั่นนี่ทอดปลา อู้ อู้ สั้น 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 อู้ ไปยังครับ ปลาอะไร โอ้โห โอ้ย ปลาค่อน้อย โอ้ย ใส่งามอยู่ดอกครับ <laughs> โอ้ย เป็นปลาใหญ่ดึงคันวบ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 อยู่ ใส่ปอก ใส่ปอก ใส่ 2 นิ้วเนาะ เอามันหมานครับ แต้มแรกของเฮา โอ้ เสือกมือเลยครับพี่น้อง <laughs> ยวบยวบยวบอยู่ว่ามันปลาใหญ่ เนาะ อย่างหน่อยก็บ่แห้วแล้วล่ะครับ เห็นแล้วครับ <laughs> ใส่ปอก ใส่ปอก โอ้ เกือบขาดครับพี่น้อง เสือกมือเลยเนาะ อยู่นี่เนาะ นะ มันเป็นตัวใหญ่นี่เรียบร้อย แมงกะซอนลอยครับ สงสัยน้ำบกครับพี่น้อง ข้างล่างน่าจะสูบน้ำใส่ข้าวเนาะ อาจจะเฮ็ดข้าวนาปังครับ รู้สึกว่าน้ำลดลง เหยื่อเฮาลอยเลยเนาะ ไปครับ ไปต่อ หมุนป่าไปเลย หมายในผักกระเฉดน้ำแบบนี้ เป็นตาถืกดีดีครับ หล่อนเนาะ ข้างหน้าเฮาก็สิเงียบๆ ครับ โอ้ แถบนี้บ่หล่อนครับ บ่มีปลาบ่แถบนี้ โอ้ย สิได้แต้มเดียวอีหลีบ่ครับ นั่นก็เงียบ เบ็ดเฮาเหลือบ่กี่หลังแล้วครับ ประมาณน่าจะเหลือสี่หลัง สี่หลังถึงห้าหลังนี่แหละ อันนี้ก็เงียบ หลังนั้นเป็นจั่งใดหลังนั้น เฮ้ย เฮ้ย หลังหั้นนี่คันโกงๆ ครับ เฮ้ย แม่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันครับ คิดว่าถืกปลาละ แต่ว่าบ่รู้ปลาหยังเนาะ ปลาอีหยัง คือบ่ค่อยดิ้น อู้ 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 สั้นแท้บาดนี้ บ่เห็นตัวปลาครับพี่น้อง ก็อยู่อยู่ครับ โอ้ย ปลาค่ออีกแล้ว น้อยกว่าเก่าอีก <laughs> ฝูงปลาบ่อนมันปลาถืกเบ็ดอีก เอาขึ้นมาก่อนครับ นี่นะ ใส่บ่ลื่นกันปานใดดอก นี่นะครับ บ่ใหญ่ปานใด <laughs> โอ้ย น้อยลง น้อยลงครับพี่น้อง โอ้ อันนี้เข้าดวงตาเลย บ่มีหยังนะครับ <laughs> นี่ ตื่มๆ กันไปเนาะ สองแต้มแล้วครับ เหลืออีกประมาณสองหลังเนาะ ลุ้นนำกันครับ สองหลังสุดท้ายจะหมานคือบ่หมาน มื้อนี้เฮาจะได้สองแต้มบ่ <laughs> นี่ ทางลง เฮ้ย เอาคันคือเป็นสั่นครับพี่น้อง เฮ้ย ปลา อุ้ย ปลาค่อ อู้ มานี่แล้วครับ ติดต่อกันเลยครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่กว่าหมู่ <laughs> แต้มที่ 3 ครับ โอ้ย น้อยหลายกะจั่นบ่ดิ้นเนาะ โอ้ นี่ครับ แต้มที่ 3 ของเรา ขึ้นโคกก่อน มีแต่ปลาค่อปอกครับพี่น้อง ตัวใหญ่บ่มีเลย <laughs> อย่างน้อยก็สามแต้มแล้วล่ะครับ อุ้ย เสือกจนเมื่อย ติดโดนคักโดนแน่ เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ ไปลุ้นอีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายเนาะ มันเที่ยได้ตบท้าย หลังสุดท้าย เดี๋ยวจากสายตา น่าจะบ่มีหยังครับพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ ปลาสามตัวครับ มีแต่ใส่ปอก เป็นนำเพิ่นเอาปลาใหญ่มาให้บ่เอาบ่ ได้ปลาน้อย ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่ดอกครับ เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดเมนูเนาะ พ้อกันอยู่บ้านครับ อันนี้แมงที่ได้มารอบเช้าเนาะครับ เต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ หลายหลายหลาย ในนี่แมงกะซอนบ่แม่น 200 กว่าโตเลยนะ อันนี้แมงมันเข้าเนาะครับ แมงมันเข้า แมงเขียว แมงจีนูนเขียวล่ะ บ้านผมเอิ้นเนาะ แมงตับเต่า กับจิ้งหรีดใหญ่ครับ ส่วนมากจิ้งหรีดก็บ่ค่อยหลายส่ำแมงกะซอนนะครับ ขนาดเฮาบ่ได้ใส่เสียงเนาะครับ คันเฮาใส่เสียงนี่คือสิคักกว่านี้นะ ผมว่าเต็มเลยแหละ เก็บบ่หวั่นบ่ไหวเลยแหละ ปลาค่อน้อยสามตัวมื้อวานเนาะครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูกินเช้า น้องแพรวว่าจะต้มป่นว่าซั่นครับ น้ำปลาร้าเนาะครับ ลงไปเลยเนาะ ต้มไปนำกันเลยครับ คั่วแมงเนาะครับบัดนี้ เฮาคั่วใส่น้ำมันก่อนเนาะครับ ยามนั้นจั่งมาปรุงทีหลังเนาะ ลมก็แฮงๆ อาจจะได้ยินเสียงลมแฮงเนาะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำนะครับ มื้อนี้ลมแฮงเป็นพิเศษเลย เห็นแดดว่าเพิ่นนั่น ฮะ เฮาป่นใส่พริกกระเทียมจี่เนาะครับ จั่งจะหอมเนาะ คันเฮาเอาต้มไปนำกันเลยก็จะคนละรสชาติครับ จะบ่ค่อยหอมปานใด คันเฮาจี่ไฟนี่จะหอมเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูของเฮา มื้อนี้ได้หน่อยป่นครับ แม้นได้หลายก็จะป่นคือเก่าล่ะครับ <laughs> เพราะว่าอยากกินป่นเนาะ ได้น้อยก็กินน้อย ได้หลายก็จั่งกินหลายครับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
มาจ้า กินข้าวเช้านำกันจ้า กับบรรยากาศลมแฮง
ๆ ลมแฮงเนาะครับพี่น้อง <laughs> ผักเฮาครับ ส้มผัก ส้มผักแป้นบ่ ผักแป้นหรือส้มผักบัวนี่แหละติ กำลังเป็นเต็มเหนี่ยวเลย อันนี้ผักกาด ผักกาดดอกนะครับ น้อยๆ เนาะ กำลังอ่อนๆ โอ้ กินกับป่นนี่ คุ้ยเอา คุ้ยเอาเลยครับ อันนี้แมงเฮามื้อเช้าแล้วครับนี่
แมงก็ได้หลายคัก
หลากหลายรูปแบบ มีฮอดจิโปม นี่นะครับ
แฮงไต่แฮงได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ขนาดเฮาบ่ได้ใส่เสียงเนาะครับพี่น้อง คันเฮาใส่เสียงแฮงได้หลายกว่านี้เนาะนี่เนาะ ช่วงนี้จีซอนก็หลายอยู่เนาะครับ ไต่ได้แต่ละมื้อนี่ 100 กว่าโต 100 กว่าโตครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปจัดอีกอยู่ดอกครับ มื้อใดอากาศดีๆ เนาะ บ่ลม เหยื่อเฮาจั่งจะบ่ปลิวไปขึ้นเทิงใบไม้ <laughs> มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวเนาะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า